สวัสดีครับ โอ้ รถบริษัทผมแยกกันอยู่แล้วนะครับ ไปวิ่งช่วยฝั่งของช่างเก่ง นะฮะ เขา รถเขาไม่มา วิ่งน้อยฮะ วิ่งประมาณกี่คันนะ 2 คันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ฝั่งเรามีอยู่ประมาณ 1 3 4 5 5 คัน ให้ไปช่วยฝั่งช่างเก่ง 2 ก็เหลืออยู่ 5 3 โอ้ มาแยกกันวิ่งอย่างนี้ โอ้ หาเรื่องครับ ถ้าอีกคนได้เยอะกว่านะ โดนอีก เหมือนกับเมื่อวาน เมื่อวาน ตาช่างเสีย แมคโคร เสียเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเสียอะไรนะครับ เขาหยุดไป สักพักหนึ่งนั่นแหละ ตาช่างก็นั่นแหละ ประมาณครึ่งวันน่ะ แมคโครก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง ได้แล้วมั้ง อีกคันหนึ่งได้ 6 ของผมได้ ประมาณ 4 คนอื่นเขาก็ได้ 4 เหมือนกันนะ แต่ถ้าไปวิ่งอยู่ฝั่งช่างเก่งเนี่ย มันจะได้เยอะกว่า เพราะแลมใครแลมมันครับ เข้าขุดของใครของมันนะครับ เทเนี่ย ไม่ใช่ว่า ฝั่งนู้นว่าง แต่ก็จะมาเท ฝั่งนี้ไม่ได้ครับ ของใครของมันครับ ยิ่งแต่ มีปัญหาอยู่ด้วย ไม่รู้ปัญหาอะไร มันแล้วแต่คนเขาชอบเขาเกลียดนะ ไอเราก็ไม่ได้ทำอะไรฮะ ตอนนี้ได้ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ ฮู้ เกียร์ก็ใส่ยากแม่ง ชิบหาย 10 11 12 ท้ายระเบิดไปสองเที่ยว โอ้ อย่างยับทาง ระเบิดตรงนี้หนึ่งเที่ยว <laughs> โอ้ เขาตัดอ้อยโล่งเลยครับตรงนี้ ตัดซะโล่งเลย ห้องน้ำใครหลายไร่ก็หมดไปแล้วนะครับ <laughs> คืนนี้ลงไปจอดในไร่อ้อยวะ โอ้ ไปจอดเดี๋ยวโดนเขาด่าอีก โอ้ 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 คันนี้สายแบกจริงๆ ครับ คันนี้ โอ้ นี่ น่าจะมีใส่ประมาณกี่ตัก 20 24 ตักได้แล้วมั้งเนี่ย 20 21 11 22 ตัก โอ้ โอ้ ไม่รีบออก ไม่รีบออกเพิ่มอีกนะ <laughs> ไปดูตอนเขายกตัวครับ ดะจะนาบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ